ฝนตกเมื่อคืนก็วิ่งไม่ได้ อาจารย์บอม ปั้นคันไว้ก่อนครับ สายๆน่าจะวิ่งได้อยู่ครับวันนี้
อะไรแต่เช้าเด้อ
โชเฟอร์ตั้งใจครับโชเฟอร์ น้ำขังนิดหน่อยครับ ปั้นคันไว้ก่อน น่าจะวิ่งได้ครับเพราะว่ามันใกล้ๆทางครับใกล้ๆทางขึ้นครับ ฝนตกใหม่ๆก็ลื่นครับ สายๆน่าจะได้ครับ จันบอมตื่นแต่เช้าครับใส่แต่เช้าเลยครับนอนเฝ้ารถคนเดียวครับ เมื่อคืน สระลูกนี้ก็กว้าง สิบห้าเมตรครับ ยาวประมาณสามสิบเมตร ขุดลึกพอประมาณครับ ไม่เกินไม่เกินสามเมตรครับบ่อนี้ ปีกข้างหนึ่งหักครับของ ปุงกี ใส่ปีกก็ไม่ต้องแต่งมากครับ จอห์นเดียวิ่งขาครับจอห์นเดีย ปั้นคูไว้ก่อน ครับสภาพทางขึ้น ได้ครับวิ่งได้ครับ รอแห้งนิดหนึ่งครับ วิ่งได้สบายครับ ทีมงานอื่นอาจจะไม่ได้ครับทีมงานเราวิ่งได้ครับวันนี้ งานก็มีเรื่อยๆครับ วิ่งไกลหน่อยก็ ก็ต้องวิ่งครับ อ้าว มีแขกไม่ได้รับเชิญตัวหนึ่งครับนี่ กุ้มรถแต่เช้าเลยบ่ เติมน้ำมันมาเท่าไหร่นี่
แปดร้อย
โอ้ อัดเลยนะ งานสองเที่ยวนะเติมแปดร้อยเลยนะ ฮะ
เติมไว้เยอะๆอย่างนี้แหละ
ไอ้ตรงนี้ ฮะ
เติมไว้เยอะๆวิ่งมาเดียวหมด
เออ ไอ้เจ้านั้นโทรไปตามเขาแล้วถามเขาแล้วว่า เอารถไถดันน่ะใครขับรถไถวะนี่
ท่านเนนบอกว่า ท่านเนนไม่มาขับหรอก
ทำไม
อยู่บ้านดีกว่ามันบอก ไปบอกให้ไปขับรถไถนะบอกว่าอยู่บ้านดีกว่า ก็ให้ตะคายไปไถให้
ไม่มาหรอก
พี่พลึบจะมาวิ่งด้วยดิ
ครับฝากกดติดตามด้วยครับลำยองดำซิ่งครับสวัสดีครับ